เอาละครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม My Summer Car กันอีกแล้วนะฮะ หลังจากไม่ได้ลงคลิปกันมานานเลยนะฮะ เพราะว่าไม่มีเวลาเล่น นะฮะ ก็วันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีก็ วันนี้เราจะมา ใส่เทอร์โบกันนะฮะติดตั้งเทอร์โบกัน รถเราก็จะได้แรงแล้วนะฮะ ก็ หลังจากที่ไปเล่นนอกรอบมา โดนไฟไหม้ ตายครั้งหนึ่ง ก็ซ่อมรถมาจนสตาร์ทติดแล้วนะ แต่อะไรหลายๆอย่างพังนะฮะ เช่นหน้าปัดที่ ไม่โชว์แล้ว ไฟไม่รู้ติดไหมเนี่ยไปดูสิ ไฟยังติดอยู่ เฮ้ยก็ยังใช้ได้แต่ไฟไม่โชว์แค่นั้นเอง ไม่เป็นไร มา เดี๋ยวเราขับรถไป ที่บ้านกันดีกว่านะฮะ แม่ มีในตัดนี่ยังแรงไม่พอต้องใส่เทอร์โบด้วย ขนาดเดิมๆนี่ ออกตัวนี่ก็ล้อปัดจนจะตกข้างทางตายแล้ว ถ้าใส่เทอร์โบแม่ง รถไม่หมุนเป็นลุงตุงนังเลยเหรอวะ อ้าวรถดับไอ้สัตว์ อ้าว อะไรวะ เฮ้ย มา เดี๋ยวเราเปิดฝากระโปรงก่อนดีกว่า เช็คดูเช็คดู น้ำมันอ้าว ทำไมน้ำมันเครื่องไม่มีวะ เอ้าอะไรวะ น้ำมันรั่ว
Voi vittujen kevät!
ให้ดูสิ ก็ไม่รั่วนี่ ทำไมน้ำมันเครื่องมันหายอะ
Ei saatana!
ซื้อใหม่ก่อน
No päivää, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti?
แม่ดีนะเรามาเช็คก่อน ไม่งั้นเนี่ยเรียบร้อยเลยเครื่องกู แม่น้ำมันเครื่องหายหมดเลยไอสัตว์ โอเค ไหนเช็คดูซิ เต็ม โอเคเต็ม ต้องเช็คดู2รอบนะฮะไม่งั้น ชิบหาย เพราะว่า เวลาเพิ่งเติมไปเนี่ยแล้ว ดึงเข็มมาดูเนี่ยมันอาจจะเต็มแต่พอดูมาอีกแต่พอ ดึงอีกรอบเนี่ยหายหมดเลย นะฮะ เกมก็จะประมาณนี้แหละนะครับ มาเดี๋ยวเรามาซื้อเทอร์โบกันดีกว่า วิธีซื้อเทอร์โบนะครับก็ วาร์ปมาที่อู่ซ่อมรถนะฮะ แล้วก็เดินมาหาลุงเลย
No terve, terve!
ลุงซื้อ เทอร์โบหน่อย
Mikä olisi pojalla mielessä?
เนี่ยเทอร์โบ
Tenniskentällä kevään ensimmäinen paljas kohta. Yhdessä hypyssä kesä pilahtuu. Radan varren metsään kaljat piilotettiin.
โอเค
Ja paljain takamuksi junia tervehdittiin. Ennen kaupunkia kymppi kassia malluaski.
เช็คดูวันไหนยังไม่ได้ซื้อ
Joku lukiolainen se parhaankin maneskin.
นี่อันนี้ยังไม่ได้ซื้อ
Ei saa menettää peliä, pitää muistaa tytölle hymyillä.
เช็คนะฮะว่า เช็คชื่อสินค้าโอเคครบนะ มา
Ja noista päivistä ei oo kuin rippeet jäljellä, mutta aikuisuuteen jotain parempaa.
โอ้โหมาแล้ว มาแล้ว ท่อมีอินเตอร์ อันนี้อะไรเนี่ย
Niistä ammentaa,
เชื่อมือ
niistä ammentaa.
อินเตอร์นี่มีกล่องเก็บไว้เก็บไป ฝาโปร่ง โอเคครบ นี่เหลืออีกอันนึง แม่เกือบลืม แล้วผมหาไอ้นี่ไม่เจอครับ หาสายไฟไม่เจอ สายไฟมันไปล่วงอยู่ตรงไหนวะ
Se on helppoa, jos on mukana kaveri.
Metsän läpi juosten oksat piiskas naamaa.
สายไฟหาย
Mutta enemmän sattutti olla.
โอเค วับที่บ้านแล้วกัน มาเอาของมาวางเลย มีท่อนะ มีอินเตอร์ เอา มีกล่อง อ้าว อย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ หายไปหนึ่งกล่อง ไอชิปหาย
No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä?
ไหนดูของครบไหม กล่องแม่งบินเลยเฮีย อ๋อ โอเค เข้าใจ อันที่หายไปคือมันเป็น ชุดที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนที่ต้องใช้ก็มีประมาณนี้นะฮะ มีท่อ มีอินเตอร์ มีเทอร์โบ นะฮะ มี คอท่อนะฮะ มีฝาโปร่ง แล้วก็วัดบูท หาสายไฟไม่เจอว่ะ สายไฟมันไปอยู่ไหนวะ เอาไม่เป็นไรนะฮะ มา เดี๋ยวเรามาใส่กันดีกว่า เดี๋ยวเรา มาใส่ตัววัดบูทก่อนดีกว่านะฮะ วัดบูทก็ใส่ตรงนี้เลย ไม่ต้องขันน็อต ต้องเดินสายไฟไหมเนี่ย โอเค ไม่ต้องเดิน มา ต่อไป เราจะเอาอินเตอร์มาใส่ อินเตอร์ก็ใช้น็อตเบอร์ อ้าว กูจะเก็บใส่กระเป๋าทำไมวะเนี่ย คือมันจะไม่บอกเบอร์เลยใช่ไหมเนี่ย ลองเอาเบอร์6มาก่อนนะครับ เบอร์6ไม่ใช่ เอาเบอร์7ไม่ใช่ เบอร์8เบอร์8นะฮะ ตัวมอดมันก็จะบักหน่อย ไม่รู้ว่าเป็นห่าอะไร แล้วก็เอา ไอตัวนี้มาใส่ นี่ ไอตัว ต่อจากคาบู แล้วก็ขันน็อตนะฮะใช้ มาลองเบอร์6ก่อน โอเคใช้เบอร์6นะฮะ ต่อไป เอาท่อตัวนี้มาใส่ ชึบ แล้วก็ขันน็อต ลองเบอร์7เบอร์8เบอร์8นะฮะ ทำไมมันดูแหลกๆวะครับผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ อุ้ย เสียงอะไรวะ ตกกระจายหมดเลย แม่ง เอาท่อมใส่ ขันน็อตเลยนะฮะ แล้วก็ ต้องขันคอท่อก่อน เอาเบอร์8ไม่ใช่เบอร์7มาก่อน แล้วก็ เอาเบอร์8มา โอเคแล้วก็ถอดออกเลยนะครับ แล้วก็เอาตัว คอท่อของเทอร์โบมาใส่ โอเค ต่อไป เอาท่อ น่าจะตัวนี้มั้ง ใช่ด้วยนะฮะ เออ ใช่ ลืมอีกตัวหนึ่งก็คือ ไอตัว มันชื่อ ไอโบออฟวาว โบออฟวาว เออ ใช่ ลืมเลย โบออฟวาว ลุง มึงเอาโบออฟวาวกูไปไว้ไหนเนี่ย
No terve, terve.
นี่ไงกระเด็นอยู่นี่ไง
Mikä oli
แม่ง
pojalla mielessä?
เกือบลืมเลย เดี๋ยวปิดค่าติดตัดก่อน เกือบหายโบออฟวาว เกือบลืมด้วยไม่ใช่ เอาเบอร์7ก่อน อ้าว มันขันให้แล้วหรืออะไรวะนะ นี่ลองเบอร์8ซิทำไมมันไม่ขึ้นสีเขียวให้วะ อ๋อ มันยังไม่ขัน โอเคนะครับ ต่อไปแล้วก็มาขันเทอร์โบกันเลย ใช้เบอร์ ไหนลองเบอร์10สิ ใช้เบอร์10ตรงนี้ไม่มีให้ขันนะ แล้วก็เอาโบออฟวาลมาใส่เลย ทำไมมันไม่ขึ้นลูกศรให้วะครับ เฮ้ย มึงอะไรเนี่ย ทำไมไม่ขึ้นลูกศรให้กูเนี่ย เอ้า อะไรวะ เฮ้ยมันกวนตีนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เออ เอ้า ไอ้เหี้ยมอด ไอ้สัตว์ มอดแม่งโคตรบั๊กเลย เอาลองเบอร์6มา โอเคใช้เบอร์6ข้อที่บอกนะครับว่า มอดมันค่อนข้างที่จะบั๊กนะ เดี๋ยวเรา ลองใส่แบบท่อออกหน้าแล้วกันนะ ดูซิว่าจะมีไฟออกหรือเปล่านะ ลองเอาเบอร์8มา โอเคนะครับใช้เบอร์8โอเคครบ มา เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันดีกว่าว่า มันจะขึ้นหรือเปล่า ลองดูนะครับ เอ้ยขึ้นว่ะ เฮ้ย ได้เรื่อง โอเค สำเร็จนะฮะ กับการ ใส่เทอร์โบ ไหนลองปรับ boost ให้มันสูง ให้มันสูงสุด ดูซิว่า boost มันวิ่งเต็มหรือเปล่านะฮะ อ๋อ เดี๋ยวเรามาลองขับกันดีกว่า เอา ลืม โอ้ย แม่ปัดเลย โอ้ย ได้เรื่องได้เรื่อง โอ้โหดูเฮ้ยเกจความเร็วยังขึ้นอยู่นะ เออมันไม่ขึ้นแค่ไฟ โอ้โหดูรอย ล้อ ลองลากยาวๆนะ โอ้โหปัดปัดปัด ไอ้เหี้ย คือคุมรถไม่อยู่เลยอ่ะ มาลองทางตรงบ้าง ทางตรงนี่ตรงนี้ ไป โอ้รอบตัดรอบตัด โอ้ยเบรกเบรกเบรก ดีนะเบรกเราดี โอเค เดี๋ยวเราจะ เอา ให้มันออกท่อหลังแล้วกันนะ เสียงจะได้เงียบๆนะฮะ เอาออกก่อนเอาออกก่อน โอเค เอา เป็นออกท่อหลังแล้วกัน แล้วก็เอา น่าจะเบอร์7มาใส่มาขันไม่ใช่มาใส่อย่าพูดผิดโทษที ไหนมันอยู่ตรงไหนวะ โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทสิ แม่ สตาร์ทติดโคตรง่ายเลย โอ้โห แม่ แชะเดียวติด สุดยอดสุดยอด แม่เปลี่ยนไดสตาร์ทใหม่ไปนี่แชะเดียวติด โอเค เดี๋ยวเอา สี
Voi vittujen kevät.
เดินช้าไอ้เหี้ย เอ้า แม่งกระป๋องสีไม่ติดมาด้วย
Saatana.
เฮ้ย ได้เรื่อง พ่นทีเดียวติดเลย มา ปิดฝากระโปรง แล้วก็ พรุ่งนี้นะครับ คลิปหน้านะ ไม่ใช่พรุ่งนี้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปแข่งรถกันนะฮะ เอ้ย ทุกวันศุกร์นะครับ จะมี การแข่งรถที่สนามแข่งนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปแข่งรถกันนะครับ สำหรับ EP นี้ เรามาใส่เทอร์โบให้ดูแล้วนะครับ
No voi helvetti.
เดี๋ยว ขอเก็บของก่อน ท่อวางไว้นี่ น้ำมันเครื่องเก็บไว้ มันยังไม่หมดนะ มันยังใช้ได้นะ ฝากระโปรงก็
No voi helvetti.
เอามาวางเรียงไว้ตรงนี้ โอเค สวยงามนะครับ ก็สำหรับ EP หน้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปแข่งรถกันสำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะฮะ บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้านะฮะ